ตอนที่ 3715 ทำได้ไม่เลว หลายคนสนทนากันอยู่ที่นี่จนกระทั่งผ่านไปครู่หนึ่งแล้ว มีคนเพิ่งดึงสติกลับมาได้ ตอนนี้ขุมกำลังชั่วร้ายทั้งสองถูกทำลายแล้ว พวกเราควรรับช่วงต่อภาระในเมืองให้เร็วที่สุด พอมีคนกล่าวเตือนชายวัยกลางคนคนนั้นค่อยเอ่ย ใช่ พวกเราไปเถอะธุระในเมืองหลังจากนั้น ต้องรบกวนทุกท่านแล้ว พวกเขาสนทนาพาทีพลางเดินออกไปข้างนอก คิดจะระเบียบเมืองนี้ใหม่อีกครั้งขณะเดียวกันก็รับช่วงต่ออำนาจต่อจากเจ้าเมืองคนก่อนโดยเร็วที่สุด อีกด้านหนึ่งหลังจากพวกเฟิ่งจิ่วไปแล้วก็เดินทางอย่างช้าๆ เมืองที่พวกเขาเลือกพักแรมคือเมืองหลิงเซียนที่เป็นหนึ่งในสี่เมืองใหญ่ ว่ากันว่าเมืองหลิงเซียนอยู่ใกล้กับสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ ผู้ที่พักอยู่ในเมืองส่วนใหญ่คือวิญญาณบำเพ็ญ และผู้ฝึกบำเพ็ญชาวบ้านธรรมดาสักคนหาพบได้ยากนัก แทบจะเรียกได้ว่าคนที่มีพลังบำเพ็ญอยู่ที่นี่ไม่ได้ เข้าไปไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะเมืองหลิงเซียนเป็นหนึ่งในสี่เมืองใหญ่ ทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ประชากรก็มาก แค่เจ้าเมืองก็มีอยู่สี่คนแล้ว แบ่งกันดูแลทิศตะวันออก ใต้ ตะวันตก และเหนือสี่เมือง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตระกูลในเมืองเลย เนื่องจากพักอยู่ในเมืองหลิงเซียน แม้แต่ผู้ฝึกบำเพ็ญธรรมดาในเมืองเมื่อออกไปเดินข้างนอก ก็รู้สึกเหนือกว่าหลายเท่าแล้ว ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ทำธุระและพักอยู่ในเมืองหลิงเซียนได้ นอกจากผู้ฝึกบำเพ็ญแล้วยังมีคนจำนวนหนึ่งที่ร่ำรวยด้วย ข้าวของในเมืองหลิงเซียนไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะซื้อได้อย่างแน่นอน ร้านค้าพวกนั้นไม่ใช่ร้านคนทั่วไปจำเปิดกิจการได้จะเป็นร้านค้าที่ขายสิ่งของไม่เตะตาในเมือง ก็เป็นไปได้ว่าเบื้องหลังมีขุมกำลังใหญ่คอยสนับสนุนอยู่ ดังนั้นอยู่ในเมืองนี้แล้วต่อให้อยากก่อเรื่องก็ต้องใคร่ครวญหรือว่าตนเองทนรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ หลังจากพวกเขาเข้าใจแผ่นดินผืนใหญ่โดยคร่าวแล้ว สุดท้ายเลือดเมืองลิงเซียนแห่งนี้ พอแม้ที่นี่เป็นหนึ่งในสี่เมืองใหญ่แต่กลับเป็นผู้นำของสี่เมืองใหญ่ ในเมื่อต้องการหาที่พักระยะยาวย่อมต้องเลือกสถานที่ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว ทางนี้เฟิ่งจิ่วกับตู้ฝานไปจนถึงพวกเหลิงหวาเดินทางไปยังเมืองหลิงเซียน ส่วนหลัวอี เว่ยเฟิงกูโม่และชีคังสี่คน พากันแยกย้ายไปจัดการเรื่องยุ่งยากศิษย์ที่ถูกทำลายระดับพลังมีกันอยู่10กว่าคน แต่สุดท้ายตระกูลที่มาหาเรื่องของพวกเขากลับมีเพียงไม่กี่ตระกูล ในเมื่อเป็นเช่นนี้พวกเขาต้องตอบแทนด้วยมารยาทถึงจะถูกต้อง อย่างไรเสียการหลบเลี่ยง ยอมความก็ไม่ใช่วิสัยของนายหญิงของพวกเขา แต่ฆ่าคนที่ไม่รู้อีโนอีเนก็ไม่ใช่วิสัยของนายหญิงพวกเขาเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ครั้งนี้พวกเขาจึงคิดจัดการผู้นำตระกูลพวกนั้นเท่านั้น หลายวันหลังจากนั้น พวกเฟิงจิวเปลี่ยนใช้รถเทียมม้าหรูหราหยุดพักริมทาง ตอนนี้หลายคนที่ส่งออกไปจัดการธุระทยอยกลับมาแล้ว นายหญิงข้ากลับมาแล้ว เว่ยเฟิงที่กลับมาเป็นคนแรกเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม ก่อนจะหยิบแหวนห้วงมิติวงหนึ่งออกมาจากในห้วงมิติ นายหญิงหลังจากข้าฆ่าผู้นำตระกูลคนนั้นแล้ว ยังกวาดของมีค่ามากมายกลับมาด้วย นอกจากนี้ ภาพก็สั่งปลดภาพเหมือนบนประกาศให้รางวัลไปด้วย โอ้ เจ้าสั่งปลดภาพเหมือนบนประกาศให้รางวัลได้อย่างไร เฟิ่งจิ่วเลิกคิ้วรับน้ำที่เหลิงซวงส่งมาให้แล้วดื่มคำหนึ่ง จากนั้นถามเขาเสียงเบา แฮ่ๆ เว่ยเฟิงแย้มยิ้มและหัวเราะ ใช้อุบายนิดหน่อย หลังจากนั้นต่อให้มีคนคิดอยากติดภาพเหมือนของพวกเรา พวกเขาก็ไม่กล้ารับแล้ว เฟิ่งจิ่วฟังแล้วพลางคลี่ยิ้ม ควรใช้วิธีใดก็ใช้เถอะ อย่างนี้ถึงจะตัดปัญหาในภายหลังไปได้ ครั้งนี้เจ้าทำได้ไม่เลว ครั้นได้ยินดังนั้น บนใบหน้าของเว่ยเฟิงมีแต่รอยยิ้ม ขอบคุณนายหญิงที่กล่าวชม ตอนที่ 3716 ข่าวแพร่ออกไป นายหญิงหลัวอีมาจากไม่ไกล ประสานมือคารวะ จัดการธุระเรียบร้อยแล้ว อืม เฟิ่งจิ่วตอบรับเสียงหนึ่ง เห็นกูโม่และฉีคังสองคนมาจากไม่ไกลเช่นกัน นายหญิงจัดการธุระเรียบร้อยแล้ว สองคนคารวะแล้วรายงานครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันหยิบของมีค่าจำนวนหนึ่งที่ได้จากตระกูลพวกนั้นออกมาด้วย ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ทำร้ายคนอื่นจนถึงแก่ชีวิต เพียงเอาชีวิตของผู้นำตระกูลไปจนถึงปล้นของมีค่าจำนวนหนึ่ง เพื่อเป็นการเตือนสติพวกเขา หากยังมีครั้งหน้า เช่นนั้นก็จัดการได้ยากแล้ว พักผ่อนเถอะ ลูอินกับตู้ฝานสองคนไปซื้อเรือนที่เมืองหลิงเซียนก่อน เมื่อพวกข้าไปถึงในตัวเมืองแล้วข้าจะได้เข้าพักทันที เฟิ่งจิวกล่าวบอกหลายคนให้นั่งลงพักผ่อน หลายคนนั่งลงข้างต้นไม้หลัวอีกล่าวว่านายหญิงข้าได้ยินมาว่าซื้อเรือนที่เมืองหลิงเซียนเป็นเรื่องยากมาก เฟิ่งจิวฟังแล้วยิ้มขึ้น ยากอย่างไรพวกเขาก็ย่อมมีวิธี พวกเราแค่รอก็พอเลิงวาที่อยู่ข้างๆ ส่งผลไม้วิญญาณจำนวนหนึ่งให้พวกเขาเอ่ยเสียงนุ่มว่า นายหญิงรู้ว่าซื้อเรือนที่เมืองหลิงเซียนค่อนข้างยาก ถึงได้ให้ตู้ฟานกับหลูอินไปด้วยกัน หลายคนฟังดังนั้นก็พลันยิ้ม ใช้ตู้ฟานนับว่าเก่งกาจจัดการธุระได้เรียบร้อยหมดจด แค่เรือนในเมืองหลิงเซียนหลังหนึ่งจะจัดการหาไม่ได้ได้อย่างไร อีกด้านหนึ่งตู้ฝานและหลูอินสองคนที่เดินทางไปด้วยกัน ก่อนมองประตูเมืองตะวันออกที่ดูน่าเกรงขาม พวกเขาล้วนยิ้มออกมาหลูอินเจ้าดูสิ เมืองนี้ดูไม่เลวเลยทีเดียว พัดในมือของตู้ฝานขยับพัดลมเบาๆ เขาสวมชุดสีขาวทั้งตัว มีท่าทางของคุณชายจากตระกูลร่ำรวย หลูอินที่สวมชุดสีดำข้างๆยิ้มกล่าวพวกเรามาที่ประตูเมืองตะวันออก หมายความว่าพวกเราจะซื้อเรือนที่ฝั่งประตูเมืองตะวันออกใช่หรือไม่ สอบถามพื้นที่อื่นแล้วค่อยตัดสินใจไม่ดีกว่าหรือ ไม่ต้องรีบร้อนพวกเราไปหาที่ดื่มชาสกาก่อน สอบถามพื้นที่ทั้งสี่เมืองดูว่า พื้นที่ไหนเหมาะให้นายหญิงบำรุงครรภ์มากกว่ากัน ตู้ฝานยิ้มตายี พัดลมอยู่เรื่อยๆ พลางเดินไปข้างหน้า ใครจะเข้าเมืองล้วนต้องมอบอัญมณี ส่วนคนที่อยู่ในเมืองแสดงป้ายหยกฐานะ พวกเขามอบอัญมณีและเข้าเมืองแล้วก็เดินเล่นไปเรื่อยๆ ก่อนจะหาโรงน้ำชาเพื่อนั่งดื่มชาสักครู่ ได้ยินหรือไม่ผู้นำยอดเขาเรินของสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ถูกฆ่า ตรงโต๊ะปีกวิเวกที่พวกตู้ฝานนั่งอยู่ ผู้ฝึกบำเพ็ญหลายคนนั่งดื่มชาอยู่เช่นกัน พร้อมกับพูดถึงข่าวที่ได้ยินมาช่วงนี้เสียงเบา ข้ารู้เรื่องนี้ข่าวแพร่ออกมาหลายวันแล้ว ไม่เพียงผู้นำยอดเขาเริ่นถูกฆ่าศิษย์สำนัก10กว่าคน ที่เดินทางไปกับเขาก็ถูกทำลายระดับพลังด้วย แต่สำนักเซียนนภาพิสุทธิ์กลับไม่ได้จัดการและมีท่าทีที่เหมาะสมกับเรื่องนี้ จนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครกันที่ฆ่าผู้นำยอดเขาเรินรวมถึงทำลายระดับพลังของศิษย์สำนักเซียน10กว่าคนนั้น เช่นนั้นพวกเจ้าต้องไม่รู้แน่ๆศพของผู้นำยอดเขาเรินถูกส่งกลับตระกูลเรินศิษย์10กว่าคนที่ถูกทำลายระดับพลังก็ถูกส่งกลับตระกูลเช่นกัน ข้าได้ยินมาว่าคนของสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์สั่งให้วางเฉย แต่มีหลายตระกูลไม่เชื่อฟังไม่พอใจที่ลูกหลานตระกูลถูกทำร้ายเช่นนี้ ล้วนให้พวกเขาวาดภาพเหมือนของคนพวกนั้นติดภาพพวกเขาบนประกาศให้รางวัล ป่าวประกาศว่าเป็นใครก็ตามฆ่าคนพวกนั้นได้ จะให้รางวัลอย่างงามแทนคำขอบคุณ ไม่เพียงเท่านั้นได้ยินมาว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะคนพวกนั้นมีกวางวิญญาณทองม่วงที่ล้ำค่าเป็นอย่างยิ่งสองตัว